แล้วตอนนี้รุกขชาติที่ตราดเด้อทุกคนเด้อสถานเด้อสนามเดินเล่น สวนสวนสุขภาพ สวนสุขภาพค่ะทุกคน มาแล้วสองคนตายาย จะมืดแล้วแสง shadow สวย อันนี้เขาติดดอกไม้
Oui.
อืม for for New Year มีลมลมลม
The, the packaging is famous.
Yeah, <laughs> for you.
Cadeau. Yeah?
<laughs> He left for you. นี่ค่ะทุกคน สวย มีน้ำ
And I do, you go there?
โอเค มาค่ะทุกคนเปิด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 เออสวยดีนะ สวยดีทุกคน เป็นแม่น้ำ อยู่แม่น้ำถ่ายรูปอีกแล้วค่ะ เป็นของฝันเขาติดไฟกลางคืนมั้ง น่าจะติดกับไฟกลางคืน สวยดี เป็นสนาม สนามหญ้า ดูเป็น อันนี้มีปลาด้วยนะ เป็นแม่น้ำแล้วก็มีคนเดินออกกำลังกายฝั่งนู้นเมื่อก่อนเป็นสนามบินเก่า สนามบินของทหาร สนามบินเก่าของทหาร ทางนู้นแล้วก็ทางนู้นมองไปดูจะเห็นวัด สวยดีนะเนี่ย ดอกไม้ ธรรมชาติค่ะ มีลมนิดหน่อย มีม้านั่งด้วยชลุย แล้วก็มีให้อาหารปลา นั่งหน่อยหนึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะ มีม้านั่งด้วยผ่อน แต่ว่ามันหนาวเนาะ อากาศเย็น ตรงนี้อากาศเย็นแล้ว คนเขาก็ออกกำลังกาย แต่ตอนนี้ยังออกไม่ได้ หนาว
Go on the house.
Where?
The house.
What the hell? Oh no. มีต้นตาล ต้น อันนี้ไม่ใช่ต้นตาล ต้นอะไรนะ เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นสูงสูงอ่ะ เรียกต้นอะไร เนี่ยคนก็ออกกำลังกาย พอแล้ว เนี่ยธรรมชาติคนก็ออกกำลังกาย นี่ทุกคน เนี่ยต้นอะไรเขาเรียกต้นตาลหรือเปล่าไม่รู้อะใช่ไหม ต้นตาลหรือต้นอะไรนะ เออ อะไรนั่น ต้นตาลหรือต้นอะไรนะ ต้นปาล์ม ต้นปาล์มไหม No, the tree อ่ะ the big tree ต้นปาล์มน่าจะเป็นต้นปาล์ม มันคือเหมือนเหมือนนกเลยอ่ะเหมือนหัวนกเลยนะ เนี่ยเป็นที่อันนี้ก็ทำใหม่เนี่ย หลายปีแล้วนะ นี่ก็คนก็มานั่งให้อาหารปลา แม่น้ำเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีอาหารปลาคนก็ออกกำลังกายรอบเลยนะใหญ่กว้าง นี่ไงเนี่ยลูกไอ้เนี่ยอันนี้ลูกมันยังเขียวอยู่ไง เนี่ย เรียกลูกอะไรนะเห็นบางคนเรียกลูกลูกตีนเป็ดเขาบอก แต่มันกินไม่ได้นะเยอะมากเลยเขาเห็นเขาบอกมาจากอินเดียนะ เขาบอกมาจากอินเดีย เนี่ยหล่นลูกใหญ่ๆนะ เนี่ย พอมันแก่แล้วมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆลูกมะพร้าวอ่ะ เนี่ย เนี่ยหล่นเต็มเลยเนี่ยลูกเขียวๆ เนี่ยลูกใหญ่ เนี่ยพอมันแก่แล้วมันจะเหมือนลูกมะพร้าวแต่มันกินไม่ได้นะ เอาขาเขี่ยก่อน <laughs> เอาขาเขี่ยก่อน <laughs> ลูกมะพร้าว วิวบรรยากาศดีมากเลยทุกคน นี่มีนกบินด้วย ฟิช อ่าเนี่ยก็ให้อาหารปลาเนาะ หน่วยกำลังให้อาหารปลาปลาเยอะมากเลยเนี่ยดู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  กล้องอย่าตกเด้อกล้องตกไปได้เด้อเนี่ยนี่นี่นี่ลูกปลาเต็มเลย เห็นปะอันนี้ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนก็ตำปลาหมอไงปลาตะเพียนกับปลาหมอเยอะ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 ตัวใหญ่ด้วย ปลาตะเพียนหรือปลาหมอเนี่ย เมื่อก่อนน้ำน้ำท่วมปลาออก ใหญ่มากกว้างนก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  นกบิน นี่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 นกนกเต็มเลย นู่นตรงนู้นจะเป็นวัดเจดีย์เป็น วัดท่าเรือ แล้วก็เมื่อก่อนแกก็มาเดินออกกำลังกายที่นี่แหละเป็นสนามบินเก่า ลมแรง
Winter gehen.
อืม No we are outside ไง we are outside คนก็เดินออกกำลังกาย อันนี้ก็จะอยู่ตรงแถว ราชการเนาะ พวกราชการทำงานอะไรพวกนี้ นี่ คนดีนะเรามีเรามีตัวช่วยเรามีขากล่อง เย็นค่ะความอบอุ่นเย็น <laughs> ดีที่มีขากล้องมาเห็นไหมพูดนะ กินลมชมวิวค่ะวันนี้ชมบรรยากาศที่ตราดค่ะทุกคน เขาเรียกว่าสวนสุขภาพตราดลูกชาติลูกชาติตราด เนี่ยเห็นไหมวิว ใหญ่นะ กว้างมาก นี่เมื่อก่อนนี้ก็จะมาถ่ายรูปแถวตรงนี้แหละ นี่ คน นี่ ปลานี่ปลาปลาทุกคน อันที่ตัวแดงตัวตัวยังเล็กอยู่ อันนี้ยังเล็ก
They see, they see us, huh?
Yeah.
They see us and they come, huh?
<laughs> Yeah. อืมแค่บอกว่าปลามันเห็นแล้วปลาขึ้นมา เยอะมากเลยดูดิ เยอะมาก ดูดิ ดูดิ นี่ปลาปลาตะเพียนนั่นเนี่ยปลาตะเพียน เยอะมากค่ะทุกคน ดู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 โอ้ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอ้ยปลาเต็มเลย นี่แล้วก็มุมถ่ายรูป มุมถ่ายรูปเลยตรงนี้เลย อืม ไปละ <laughs> กี่นาทีแล้ว เย็นนะเนี่ยหนาวนะ ใหญ่มากนู่นอีกนะไกลมากเลยนะ ไกลไกลเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทาง ถนนรถวิ่ง อันนี้ก็จะเป็นสถานีราชการ ตรงสวนรุกขชาติ ก็จะมีงานนะบางทีก็จะจัดงานพวกลอยกระทงหรือว่างาน งานเอ่ออะไรอะงานวาเลนไทน์อะไรเงี้ย แถวนี้เขาจะจัดงานเป็นสถานที่จัดงานเพราะมันกว้าง ใหญ่มากเลยนะดูดิ ใหญ่มากนะ อันนี้โต้ลมค่ะทุกคน เอาเรือมาพายได้เลยนะเนี่ยเนาะ น่าจะเรือมาพายนี่คือรอบเลย สวยสถานที่สวย คือถ้าไม่มีลมนะจะเดินเล่น แต่ถ้าเวลาหน้าร้อนนี่ร้อนมากสี่ห้าโมงนี่ร้อน เนี่ยสถานที่กว้างกว้างกว้าง เวลาถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยโอ้โหสี่โมงยังมาเดินไม่ได้นะแดดแล้วก็ร้อนมาก ต้องมาเดินช่วงประมาณห้าโมงกว่า มาดูรอบๆนะคะทุกคน เดินออกกำลังกายนะคนออกกำลังกายเต็มเลย ตรงนั้นจะเป็นสนามบินเก่าไง นี่ ดูอีกครั้งหนึ่งนะตึงตึงตึงเขาจะมีของขายอาหารมีผลไม้มีไส้กรอกรถเข็นอะไร บรรยากาศสวยค่ะทุกคน มาเที่ยวตราดกันเด้อใครจะมาเที่ยวตราดก็มาเด้อนี่นี่ตะวันตกแถวทางนี้ แสงตะวันตกจ้านี่ทุกคน สวยนะนี่ต้นต้นตาลต้นตาลหรือต้น หรือว่าต้นอะไรนะต้น ต้นปาล์มไหม ต้นตาลหรือต้นปาล์ม ฝรั่งอยู่นี่
I see shoes.
Yes, I see. Yes, I see. วิวสวยบรรยากาศสวยสวย มันจะมืดเร็วถ้าหันมาตรงเรามันจะมืดมันอยู่ที่แสงเนาะ บางทีแสงแสงไม่พอค่ะต้องการแสงค่ะทุกคน เนี่ยดูธรรมชาติมากทุกคนสวยไหม สวยมากค่ะทุกคน โอ้แต่ว่าช่วงนี้มันจะลมเย็นไงอากาศเย็นไม่รู้จะเย็นถึงกี่วันเนาะ ต้นนี้เยอะนะลูกเออเขาเรียกลูกตีนเป็ด เยอะ เราก็จะมาเดินกินลมชมวิวอะทุกคน คนเดินเต็มเลยเนาะฝั่งทางนู้นอ่ะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นหญ้า น่ะ คนก็เดินออกกำลังกาย ตรงนี้เริ่มรกแล้วเมื่อก่อนมันเตียนนะเนี่ยตรงนี้เริ่มรก เริ่มมีหญ้าขึ้นเต็ม สวยค่ะธรรมชาติ สลุย เนี่ยพี่เจ
Sun.
อืม the the sunset the sun sol เอ่อ coucher coucher
Coucher de soleil.
the coucher de soleil ตะวันตกเร็ว
Sunset.
the sunset สวยค่ะทุกคนดู ธรรมชาติมากค่ะ
How you say that in Thai? Sunset.
ตะวันตก
Huh?
ตะวันตก นั่นแหละทุกคน อุ้ยมุมนี้ยิ่งสวยมุมนี้ยิ่งสวยค่ะทุกคนดูดิเห็นชัดมากเลยนี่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 มุมนี้ยิ่งสวยมากเลยนี่นี่นี่ อันนี้พามาชมบรรยากาศตราดนะคะสวนลูกชาติตราด ชอบบรรยากาศดีๆดูดิสวยมากค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะพามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปต่อไปจ้าสองคนตายาย
I make I make paint here in the in the, in the club.
จะเดินเล่น อืม เยอะ ใหญ่กว้างมากที่เดินอ่ะ กว้างมาก คือ นู่นเลยนะยาวไปนู่นกว้างมาก กว้างมากเลยทุกคนเลย ต้นตาลต้นตาลต้นอะไรนี่แหละเยอะ ต้นตาลหรือต้น อะไรนะเรียกผิดแล้ว เออจำชื่อไม่ได้เรียกยาก <laughs> ต้นปาล์มเออต้นตาลหรือต้นปาล์ม ไม่จะเป็นรูปช้างแต่ว่าเขาจะไม่ได้ตัด คนเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะคะ